สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ทางช่องทีมาอุสนะครับหรือป่าทีมของเราเนี่ยที่เป็นวงในเกม Artery Gear นะครับเขาได้ลงคลิปใหม่เป็นคลิปเกี่ยวกับตัว roadmap ของกิจกรรมในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าตัวกิจกรรมแต่ละอันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีระบบเกมใหม่อะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างละกันนะครับก็อันนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาแปลไทยให้ฟังนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับอย่างแรกเลยก็จะมีกิจกรรมน้องครีมนะครับครีมเนี่ยก็จะมาวันพุธนี้แล้วนะครับก็จะ run ควบคู่กับตัวกิจกรรมของไลซ่าควบคู่กันไปจนกว่าจะจบเดือนนะครับของครีมเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับตามปกติแล้วจะอยู่ 2 สัปดาห์แต่ว่ากิจกรรมครีมมันจะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับของรางวัลมันจะแจกไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็ไม่แน่อาจจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะอยู่ 2 สัปดาห์แหละ พอจบกิจกรรมของครีมนะครับเราก็จะไปพบกับกิจกรรมใหม่ที่เป็นกิจกรรมของ Lewisia นะครับก็ชื่อกิจกรรม Lost Daybreak นะครับผมก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวละคร Lewisia แล้วก็มาพร้อมกับตัวละคร4ดาว Deep One ตัวนี้นะผมไม่แน่ใจว่าชื่อ Deep One หรือเปล่านะครับ ก็มี4ดาวแจกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดจาก Lewisia เนี่ยอันนี้ตามหลักแล้วที่เราเดากันเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมของ Pavonis แต่ว่าเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขา ได้ run กิจกรรมของเจสซี่เนี่ยควบคู่กับ collabo ใหม่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดคราวนี้ global เขามีการเปลี่ยนแผนนะครับผมคิดว่าน่าจะ feedback ไม่ดีมั้งเพราะว่าเจสซี่มันก็เป็นตัวที่เก่งมากนะครับแล้วก็ไป run ควบคู่กับตัว collabo มันก็จะเจ็บหนักหน่อยเซิร์ฟ global เขาก็เลยย้ายกิจกรรมของเจสซี่เนี่ยมาต่อจาก Lewisia แทนนะครับก็ตัวละครเจสซี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับเก่งมากในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ เก็บเพชรรอไว้ก็ดีถ้าใครกะเล่นสาย PVP นะครับมันเป็นเจสซี่เป็นตัวละครแทงธาตุน้ำที่โหดมากนะครับผมแต่แน่นอนสิ่งที่หลายๆคนรอกันเนี่ยถัดจากเจสซี่ก็เป็นกิจกรรมของอาเจพาโวนิสนะครับ พาโวนิสก็จะเป็นตัวละครที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมาเล่นเกมนี้เลยก็ว่าได้นะคือเป็นอาเจสุดฮอตประสานอินสุดเท่นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยข้ามทุกตู้มากดภาวนิสเลยก็ดีเพราะอย่างที่เรารู้กันตัวละครที่เป็นตัวละครทั่วไปเนี่ยตัว rate up มันจะการันตีอยู่ที่200หมุนนะครับก็มีเวลาให้เก็บเพชรอยู่อีกประมาณ6สัปดาห์ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีครีม2สัปดาห์ใช่ไหม Lewisia 2สัปดาห์แล้วก็เจสซี่อีก2สัปดาห์ ก็จะรวมๆแล้วประมาณ6สัปดาห์นะครับที่เราจะสามารถเก็บเพชรให้ทันของภาวนิสนะครับแล้วก็ของภาวนิสน่าจะอยู่อีกประมาณ2สัปดาห์ก็จะมีประมาณ 7-8 สัปดาห์แหละที่เราจะสามารถเก็บเพชรนะครับก็ดองเพชรกันรอเลยนะถ้าใครรอภาวนิสอยู่นะครับผมแล้วในส่วนของกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนเล็กๆเนี่ยก็จะมีของตัว skin นีน่าแจกนะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น กิจกรรมบิงโกนะครับก็คือทำ quest เอาของ quest ไปกดตู้บิงโกอะไรอย่างเงี้ยกดให้ได้ของเป็น skin นีน่านะครับก็กิจกรรมง่ายๆเหมือนช่วงตอนเปิดเกมอะที่เราเคยเล่นกันนะครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรม PVP มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะให้ PVP ให้ตี World Boss นะครับแล้วก็จะแจกพวกตัวขวด stamina มากมายเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบใหม่นะครับระบบเกมใหม่ด่านใหม่เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือระบบใหม่นะครับที่เป็นระบบเหมือนโหมดใหม่ให้เล่นจะเป็นโหมดที่เห็นว่าจะเป็นโหมดที่แบบคุณต้องจัดทีมสีเดียวกันไปลงอะไรอย่างเงี้ยแบบเขียวล้วนฟ้าล้วนแดงล้วนใช้ลงการต่อสู้นะครับของที่แจกก็จะมีพวกเพชร GACHA ของอัปเกรดอุปกรณ์ UE นะครับแล้วก็เป็นพวก ของชำร่วยมากที่เหลือแหละไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็โหมดนี้ต้องลองเล่นกันดูเพราะผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีบอสใหม่ในส่วนของด่าน Dark Zone นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่ 5 ในโหมด Dark Zone นะครับแล้วก็ระบบใหม่อันนี้เป็นระบบล่าสุดที่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาสดๆร้อนๆเลยก็คือระบบ Recast นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าระบบ Recast คืออะไรนะครับระบบ Recast เนี่ยคือระบบที่จะใช้ในการอัปเกรด stat ของ stat รองนะครับยกตัวอย่างเช่น ตัวอุปกรณ์ของทิมมี่ของผมเนี่ยเห็นไหมว่า speed มันเป็นสีทองแต่ว่าตัว speed เนี่ยมันบวกแค่13เท่านั้นนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่า speed ทองเนี่ยมันได้สูงสุดประมาณ15ใช่ไหม15เนี่ยที่เราเห็นคือสูงสุดนะครับมันอาจจะเป็น15จุดกว่าๆแต่ว่าตัวเกมตอนนี้ยังไม่โชว์ให้เห็นตัวเลขแบบหลักทศนิยมนะครับก็ตีไป15ละกันนะครับผมคราวนี้จะทำยังไงให้ stat มันเพิ่มเราก็ต้องใช้ ระบบ Recast เนี่ยเข้ามาอัปเกรดนะครับมันก็จะช่วยให้เราสามารถทำอุปกรณ์ที่ stat รองมันไม่เต็มเนี่ยให้มันเต็มได้นะครับก็จะช่วยให้ stat ของตัวละครเราเนี่ยมีสูงขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ใหม่ไปสุ่มอุปกรณ์ใหม่ให้มันเป็นแบบ stat สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าทำงานยังไง บวกของยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช้ของอะไรบ้างเดี๋ยวรอระบบเข้าแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Guild Boss season 2นะครับ Guild Boss เราก็เพิ่งจบกันไปใช่ไหมวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จบแล้วนะครับก็เดือนหน้าก็จะได้มี Guild Boss ให้ตีอีกรอบรู้สึกว่า Guild Boss เนี่ยเขาจะตีสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับถ้าเกิดใครสงสัยว่า Guild Boss จะเริ่มตีได้อีกทีเมื่อไหร่หรือว่าจะเข้ากิลออกกิลได้อีกทีเมื่อไหร่เนี่ยก็รอจบกิจกรรมเว้นสัปดาห์หนึ่งแล้วก็สัปดาห์ถัดไปก็จะมีมาให้ตีใหม่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์เฉพาะตัวของซีเวียกับชิโนบุแต่เห็นว่าเป็นอุปกรณ์เฉพาะตัวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ข้ามได้นะสำหรับอุปกรณ์เฉพาะตัวของ2ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งด้วยแหละก็เลยไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับผม อ่ะและนั่นก็เป็นรายละเอียดการอัปเดตในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมก็ถัดจากเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นตัว collabo ใหม่นะครับที่เป็น collabo ของ Flame Arms Girl นะครับก็จะมีตัวละครเก่งๆอยู่ตัวหนึ่งก็คือ Stylet นะครับผมแนะนำว่าเก็บเพชรเพื่อกดตู้ collabo ไว้สักการันตีหนึ่งก็ดีก็คือ 90 หมุนนะครับเก็บเผื่อไว้ก็ดีนะครับแล้วก็บริหารเพชรกันดีๆในการกดตู้ GACHA นะครับอย่างผมเนี่ยโดน Pavonis แน่ๆแหละแต่ว่าถ้าเกิดเจ็บหนักมากๆเนี่ยก็เดี๋ยวดูว่าจะไปกด collabo ยังไงนะครับอาจจะต้องเติมเงินหรือยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไปด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมSumzGamerต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ